สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านครับ ผมสุรเชษฐ์แก้วปาน รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรี ในฝ่ายนี้มีหลากหลายภารกิจ ผมขออนุญาตแนะนำท่านให้ได้ทราบถึงหน้าที่ของงานต่างๆ ในฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 6 งานดังนี้ 1. งานกิจกรรมนักเรียนนักศึกษา มีหน้าที่สนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ที่จะส่งเสริมด้านคุณธรรม จริยธรรม โดยเฉพาะด้านจรรยาบรรณวิชาชีพของนักเรียนนักศึกษา ซึ่งเป็นประโยชน์แก่ตัวนักเรียนนักศึกษา สังคม ชุมชน ในวันสำคัญของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ภายใต้การดำเนินงานขององค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย หรือที่เรียกตัวย่อกันว่า อวท กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี วิสามัญและนักศึกษาวิชาทหาร 2. งานครูที่ปรึกษา มีหน้าที่ควบคุมดูแลและรวบรวมข้อมูลประวัติ ทำหน้าที่คัดกรองผู้เรียน กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา กลุ่มปกติ เพื่อหาแนวทางป้องกันหรือแก้ไขร่วมกันกับผู้ปกครอง และผู้ที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนการดำเนินการประชุมผู้ปกครองในวันนี้ 3. งานปกครอง มีหน้าที่ดูแลนักเรียนนักศึกษาให้อยู่ในระเบียบวินัย ตามที่กำหนดไว้ในระเบียบและข้อห้ามของวิทยาลัย ทำหน้าที่ประสานงานกับครูที่ปรึกษา แผนกวิชา และหัวหน้างานต่างๆ ในการแก้ปัญหาของนักเรียนนักศึกษา 4. งานแนะแนวอาชีพและการจัดหางาน มีหน้าที่ให้คำแนะนำสนับสนุนให้นักเรียนและนักศึกษาเข้าใจเป้าหมายและตัวตนของตนเอง เพื่อช่วยตัดสินใจในการเลือกหลักสูตร การศึกษาต่อ และเป้าหมายอาชีพ อีกเรื่องที่สำคัญในงานนี้ก็คือเรื่องของทุนต่างๆ และทุนกยศครับ 5. งานสวัสดิการนักเรียนนักศึกษา มีหน้าที่ดูแลสวัสดิการและการให้บริการด้านต่างๆ ภายในสถานศึกษา เช่น สุขอนามัยต่างๆ ในโรงอาหาร การทำประกันอุบัติเหตุ และการรับเงินชดเชยจากการประสบอุบัติเหตุ การตรวจสุขภาพ และตรวจหาสารเสพติดประจำปี จัดหายา เครื่องมือและเวชภัณฑ์ เพื่อปฐมพยาบาล และการให้บริการต่างๆ ด้านสุขภาพ 6. งานโครงการพิเศษและการบริการชุมชน มีหน้าที่ดำเนินโครงการฝึกอบรม และให้บริการวิชาชีพ เพื่อการมีงานทำและการประกอบอาชีพแก่ชุมชน และบุคคลทั่วไป เช่น โครงการพัฒนาอาชีพแบบบูรณาการเพื่อแก้ปัญหาความยากจน 108 อาชีพ เป็นต้น ดำเนินโครงการฝึกอบรมและบริการวิชาชีพเคลื่อนที่ร่วมกับท้องถิ่นและหน่วยงานอื่น ๆ เพื่อตอบสนองต่อชุมชนและสังคมตามนโยบาย เช่น โครงการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน โครงการอาชีวะร่วมด้วยช่วยประชาชน โครงการอาชีวบริการ และโครงการช่วยเหลือให้บริการอื่น ๆ สุดท้ายนี้ผมอยากเรียนให้ท่านผู้ปกครองได้ทราบว่า การส่งบุตรหลานของท่านเข้าเรียนที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรีแห่งนี้ เป็นการทำให้พวกเขาได้รับโอกาสที่ดีในการศึกษาอย่างมีคุณภาพ และสำคัญที่สุดก็คือการมีงานทำครับ ขอบคุณครับ